ศูนย์ให้คำปรึกษาและแนะแนว KKU MORE CARE อยู่ภายใต้สังกัดกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทางศูนย์ KKU MORE CARE มีพื้นที่นั่งเล่นหรือ Co-working Space ฟรีให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น และมีบริการให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยาอีกด้วย กองพัฒนานักศึกษามีภารกิจหลัก2ด้าน ได้แก่ ภารกิจด้านที่ 1 ด้านการพัฒนานักศึกษา คือการจัดกิจกรรมนักศึกษากลาง โดยกองพัฒนานักศึกษาจะดูแลนักศึกษาองค์กรกิจกรรม ได้แก่ สโมสรกิจกรรม สโมสรนักศึกษา องค์กรกิจกรรมนักศึกษา องค์การนักศึกษา กำกับดูแลชมรมของมหาวิทยาลัย นักศึกษาวิชาทหาร และวินัยนักศึกษา ภารกิจด้านที่ 2 ด้านการบริการและสวัสดิการนักศึกษา เช่น ทุนการศึกษา เงินยืมฉุกเฉิน บริการนักศึกษาพิการ การจ้างงานนักศึกษาให้มีรายได้พิเศษระหว่างเรียน และการจัดหางานสำหรับนักศึกษา พร้อมทั้งมีสวัสดิการอื่นๆ เช่น การจ่ายเงินชดเชยสำหรับนักศึกษาที่เสียชีวิตหรือพิการ และศูนย์ให้คำปรึกษาและแนะแนว KKU MORE CARE กองพัฒนานักศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพทางด้านจิตใจของนักศึกษาที่ได้เข้ามาศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งนักศึกษาหลายคนที่อยู่ห่างไกลจากผู้ปกครองและครอบครัวต้องเข้ามาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังทำให้ต้องเกิดการปรับตัวครั้งสำคัญ บางครั้งอาจก่อให้เกิดความกังวลใจทั้งเรื่องเพื่อน การเรียน และการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย การมีผู้ที่คอยรับฟังและให้คำปรึกษาแนะแนว ให้ความอบอุ่นใจ และรู้สึกว่านักศึกษาเองกำลังอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่สองจึงเป็นแนวทางที่ทำให้นักศึกษาคลายความกังวลใจได้ ด้วยเหตุนี้ทางกองพัฒนานักศึกษาจึงได้จัดตั้งศูนย์ KKU MORE CARE ขึ้นมา
ทางศูนย์ของเรานะคะก็จะมีห้องให้คำปรึกษา 2 ห้องเนาะ standby รอรับน้องๆนักศึกษามขอนแก่นระดับปริญญาตรี แล้วก็จะมีนักจิตวิทยาค่ะรอรับคำปรึกษาอยู่สำหรับน้องๆที่มีความเครียดไม่จำเป็นจะต้องมีปัญหาทางสุขภาพจิตนะคะเครียดเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรก็ได้สามารถ walk in หรือว่าจองใช้บริการเข้ามาได้หมดเลย แล้วก็การปรึกษาของเราอะค่ะจะเก็บเป็นความลับเราจะไม่นำเรื่องของน้องๆไปเผยแพร่ไปบอกต่อที่ไหนยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายตัวเองการทำร้ายคนอื่นสองเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินเนาะที่เราจะต้อง work ต่อดูแลต่อประสานงานต่อดังนั้นถ้าน้องๆเข้ามารับคำปรึกษาของเราค่ะสบายใจได้เลยว่าที่เนี่ยดูแลน้องๆได้แน่นอน
ค่ะ ทางศูนย์เราก็มีพื้นที่ Co-working Space ไว้บริการน้องๆนักศึกษามข เป็นพื้นที่ผ่อนคลายสำหรับน้องๆนักศึกษามข โดยเฉพาะค่ะ นอกจากนั้นยังมีตรงมุมที่จะเป็นบริการคอมพิวเตอร์ค่ะ มีมุมหนังสือไว้ให้น้องๆมานั่งเล่น มานั่งเรียนออนไลน์ได้ฟรี หรือว่าจะมานั่งเล่นบอร์ดเกมกับเราก็ได้ค่ะ และเรายังมีนะคะ แบบทดสอบทางจิตวิทยานะคะ ให้น้องๆได้ประเมินสุขภาพใจของตนเอง ลองดูนะคะว่าสุขภาพใจของน้องๆเป็นยังไงบ้าง
สำหรับนักศึกษาที่สนใจจะใช้บริการศูนย์ให้คำปรึกษาและแนะแนว KKU MORE CARE สามารถ Walk in เพื่อลงทะเบียนที่ศูนย์ได้ โดยศูนย์ KKU MORE CARE ตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 1 ตึกองค์กรกิจกรรมนักศึกษา หรือลงทะเบียนจองคิวออนไลน์ผ่าน LINE Official ของศูนย์ @kkumorecare โดยมีขั้นตอนการจองคิวแบบออนไลน์ อยู่ที่หน้าแฟนเพจ Facebook KKU MORE CARE หากน้องๆ อยากติดตามกิจกรรม หรือได้รับความรู้ข่าวสารดีๆ จากทางศูนย์ KKU MORE CARE อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook KKU MORE CARE กันไว้ด้วยนะครับ